ไม่คิดลงเลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่องพายเหรียญทองนะคะ
ลง
วันนี้มาเล่นกับน้องทรายทองนะคะ ดูค่ะ ไม่เจอกันนานนะคะ
มันกำลังหาย
ไม่เจอกันนานนะอ้วนตุลูอุ้ยเนื้อหนังเนื้อหนังมังสา
เรามัน
ตุยนุยตุยนุยมากเลยค่ะ นี่ นี่มาทางนี้เร็ว ทางนี้เร็ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยเห็นคนไม่ได้เลย เห็นเราไม่ได้เลย เดี๋ยว อู้ขี้เล่นมากเลยค่ะ ดูดู โอ้เด็กปีนป่าย ช้างหรือลิง ลิงหรือช้าง เรามาดูนะคะควานอ้วนก็ทำอะไร ทำอะไร หืม
สวัสดีครับ ปอกอ้อยนะครับปอกอ้อย
โอ้ปอกอ้อยให้น้อง
ให้น้องก่อนว่ากลัวน้อง ไม่มีฟันเคี้ยวนะครับ ทรายทอง
ไหนกินไหมดูก่อน หนูกินไหมคะ
กินไหมลูก กินไหม
อุ้ย อุ้ยกินได้แล้ว
เดี๋ ยวต้องหัก
เออชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆลองดู
ไม่ต้องให้ มีข้อ
อุ้ย
ตัดตรงข้อ
อุ้ย
เตี้ย 7 เดือนแล้ว
7 เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยววันที่8 มีนานี้ก็จะครบ8 เดือน8
8เดือน
เดือนเต็มค่ะตอนนี้7
ครับ
เดือนนะคะ ดูเด็ก7 เดือนนะคะ
คุณแม่ขอ
ดูเด็ก7 เดือน โอ้ ตุยนุ่ยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ฮัลโหล
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะดู ดู เน่
จับขา
น่ารักล่าเริง
จับขา จับงวง
โอ
จับงว้ง
อ้วนจ้ำม่ำมากเลยค่ะดู
จับงวง จับงวง
<laughs>
พาหนูไปเล่นหน่อยหนูอยากเล่นหนูอยากเที่ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หนูอยากเที่ยว หนูอยากเที่ยว
โอ้ยดูไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ดู ตรงขานะคะโอ้โห เนื้อหนัง
ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปน้องลงบ่อยๆนะครับเพราะว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นู่น นู่น
เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะครับ เอาลูกวะ
โอ้กินเก่งด้วย มาแล้วโอ้มาดีค่ะหนูมาทักทายค่ะ
รู้หน้าที่รู้หน้าที่
รู้นะคะรู้กล้องนะคะ
หันตูดด้วยหันตูด รู้ว่าต้องมากินที่นี่แล้วไปใส่ตูดที่นู่น
<laughs> ดู นี่ก็คุณแม่นะคะคุณแม่ก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะน้องก็แข็งแรงนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นช้างหรือเป็นหมู
แยกไม่ออกเลย
แยกไม่ออกเลย
มีลิงด้วยผสมนิดๆกินเก่งจังเลย
มัน
ไม่รู้วันหนึ่งต้องหมดกล้วยไปกี่เครือนะคะเนี่ย กินเก่งมาก และ บริเวณคอกก็กว้างขวางนะคะ
น้องเขาก็กิ นหญ้าเป็นแล้วนะครับ
น้องมีที่วิ่งเล่นสบายเลย นะ
ดูเขาตามเก
<laughs> ตามกล้อง
รู้หน้าที่
รู้หน้าที่นู้นไปกินอ้อยตรงนู้นไป ไปค่ะ ไปกินอ้อยตรงนู้นแล้ว โอ้ ดูมือน้อยๆนะคะโอ้ ไม่มีหนุนอ้อยอยู่นู่นอ้อยอยู่นู่นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่รู้เพราะว่าน้องขายตัว
คือตาม นุ่นนุ่นนุ่นอารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดี
หลอดก็นอหลอดก็นอ
อารมณ์ดีล่าเริง นี่ค่ะนี่ อารมณ์ดีนะ
จ้าเร็ววังทองเร็วจ้าสวย อ่ะหนูนี่ว่ายเป็นยังหนูนี่ ไม่มีใครฝึกหนูเลยฮะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะยังไงลูกเดี๋ยวปอกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโวยวายแล้วนั่น
เดี๋ยวปอกให้ ฮะ
นั่นนั่น
ไม่ได้กินหนูไม่ได้กินหนูไม่ได้กิน
นั่น
เดี๋ยวปอกก่อน
ไม่มีให้หนูเลยไหมนี่หนูโวยวายแล้วนี่
เดี๋ยวปอกให้
ไม่มีเลยค่ะนู่นให้เดี๋ยวให้คอนอ้อนปอกให้ก่อนนะคะ ให้แต่แม่เขาเด้ลูกเขาได้กิน หนูไม่ได้กินนะ มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ ยวปอกให้ก่อน
โอ้โอ้โอ้
อะไรปีนเลยเหรอ
ไม่ได้ดั่งใจไง โอ้คัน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 นู่นอุ้ย อุ้ยอะไรขนาดนั้นนะลูก
อาหารเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ
โอ้ยสิยกดากโอ้โอ้โอ้ โวยวายไม่ไหวแล้วโอ้โอ้ดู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 โอ้ ว่าธรรมดาตัวนี้ เด็กโมโหหิวนะคะ โมโหหิว โอ้ดูนูนนูนพอสิยกดากเธอ ว่าขาหลังยกไงไงไงอยู่ เร็วๆหน่อย ทำเร็วๆหน่อย
เดี๋ยวแล้วแม่เดี๋ยวมีดบาดมือ
นู่นโอ้ยเอ้ย โอ้มีเสียงด้วย มีหมูเล่นได้นี่มีหมูเล่นได้นี่
นี่แม่มาดูว่าเขาปาดให้ช้างเด็กเขาปาดยังไง
นี่นู่น โอ้ยดูดิดูเขาดิเขา โวยวายแล้วเนี่ยไม่ได้ดั่งใจเขาเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ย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 โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โห ดูนะคะพี่ๆ FC ทั้งทุกท่านคะ นั่นน่ะ โอ้เร็วๆหน่อยอ้อยเร็วๆหน่อยไม่ไหวแล้วน่ะ
ได้แล้วแม่ได้แล้วได้แล้วเอาล่วงเลย
ก็ค่อยๆหยิบมาก็ไม่ได้เนาะ นี่
นี่
ได้กินแล้วอยู่เลย
อันนี้อ้อยนะครับไม่ใช่หน่อไม้
<laughs> อ้อยนะคะต้องทำเป็นชิ้นเล็กๆให้น้องนะคะ
บางๆ
ชิ้นเล็กๆบางๆตอนนี้น้องก็เหมือนว่ากำลังฝึกเคี้ยวอาหารที่เริ่มแข็งขึ้นนะคะ
อะไรลูกทำไม
นอกจากกล้วยแล้วก็จะมีอ้อย
ไม่กินบอก ทำไม อยากเล่น
จุ๊บ
อยากเล่นอ่ะจุ๊บ
โอ้คิดถึงการคิดถึงคิดถึง <laughs> ไม่เจอกันนานคิดถึง
จุ๊บ จุ๊บอ่ะ จุ๊บจุ๊บด้วย
นู่นแม่ก็จุ๊บจุ๊บอยู่นู่น เห็นไหมนู่น <laughs> เหมือนลิงอ่ะไม่เหมือนช้างเลยอ่ะลิงกับหมูผสมกัน
ลิงกับหมูผสมกันเป็น ออกคลอดออกมาเป็นช้างหรอ
เอาเข้ามาเป็นช้าง ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เลือดผสมเลือดผสม
เลือดผสม
<laughs>
ไม่ต้องโตหรอกแค่นี้แหละดีแล้ว น่ารัก <laughs>
ไม่หรอกลูกเนาะ เดี๋ยวหนูก็เป็นสาว แม่ขอแล้วอ่ะให้แม่ด้วย เดี๋ยว เอาให้แม่ก่อน จ้าเร็วจ้าเสียงเร็ว ทองทองเสียงเร็ว จ้าเสียงหวานสิ อ่ะ เออ หนูนี่ดื้อไหมอยากได้รองเท้าบ่ โอ้โอ้โอ้หนูไม่ดื้อ
นั่นนั่นนั่น หุ่นหุ่น
อะไรหนูอยากใส่รองเท้า
มันเป็นตาสร้างเนาะเป็นตาสร้างเนาะเอ้ยมัน
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ก็เห็ด
โอ้ โอ้ อะไรโอ้ ไม่พอใจเลยอ่ะอยากได้รองเท้า
อยากได้รองเท้ายูนิคอร์น
นี่เขาอยากได้รองเท้าโคนิคอน เห็นบอกว่า หนูให้หนูใส่หน่อยให้หนูใส่หน่อย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อร่อยเลยไหนไอดูหน้าเฉยๆหนูชี้ ฮะ วันนี้เรานะคะ ควานหน่อยควานอ้วนก็ มาเล่นกับน้องนะคะ แล้วก็ มีค่าขนมมาให้น้องด้วยนะคะ ค่ากล้วยนะคะ ส่งมาจากแดนไกลเลยนะคะ จากคุณป้านกนะคะ อยู่อเมริกานะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องทรายทองมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ควานหน่อยกับควานอ้วนก็จะนำไปมอบให้กับเจ้าของน้องทรายทองนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปซื้อกล้วยซื้ออ้อยนะคะ มาให้น้องตอนนี้น้องก็ เริ่มกินเก่งมากนะคะ ดูจาก ตัวหนูสิคะ
ใช่ไหม ป้านกที่ดูแลตั้งแต่คลอดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะป้านกนี่นะคะ ก็ดูแลนะคะ ดูแลน้องตั้งแต่น้องคลอดเลยนะคะ ด้วยความรักแล้วก็เอ็นดูของคุณป้านกนะคะ
ก็จะโอนค่าขนมผ่านควานหน่อยนะครับ มา ทุกๆเดือนเลยนะครับ
<laughs> กินเก่งจริงเลยหมูเอ้ยหมู
เอาไปมอบเลยเหรอแม่
ค่ะ
นี่นะครับพ่อควานของเราก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมอบ
นี่ค่ะ นี่พ่อควานของน้องทรายทองนะคะ
มาทางนี้ครับมาทางนี้พ่อควาน เดี๋ยวจะมอบค่าขนมให้
วันนี้มีค่าขนมค่ากล้วยนะคะ ของน้องทรายทองมาให้ ส่งมาจากแดนไกลเลยจากอเมริกานะคะ
นี่นะครับ ขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณป้านกอีกครั้งนะครับที่ดูแลน้องทรายทองนะครับ
ขอบคุณคุณป้านกนะคะ
ตั้งแต่คลอดเลยนะครับ
เฮ้ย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 หนูจะมีกล้วยอีกแล้วเอาไปซื้อกล้วยนะคะ เอาไปซื้อกล้วยนะคะ
มาจากไหนอะไรนี่ มาแต่อะไรดีอยุธยา โอ้ดีดีดีที่ได้มีอะไรดีกำลังบอกว่าแง่กูเขาดู เขากูเกินเมืองนี่
อุ้ย
ผมมีมีด
แสงมันค่อนข้างปรับยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันตรงนี้มันจะมีสังกะสีทึบๆบังแสงหน่อยนะคะ
หน่อยเลย ผมไปอยุธยาอยู่
เฮ้ย
ตะกี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
เขาก็ทำตาม
พี่ AC ก็รักแล้วก็เอ็นดูหนูเยอะๆนะคะ หนูกำลังตุลุเลยนี่ นี่กินก็เก่ง กินก็เก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้จะเป็นนักเลงขาหลังด้วยนะครับ
ต่อยบ่ได้เลย หืม
หนูสวัสดีเป็นยังสวัสดีเป็นยัง เห็นพี่มิ่งไหมลูกพี่มิ่งเขาสวัสดีเป็นนะ เขาสวัสดีสวัสดีค่ะ
นี่เห็นแม่สวัสดีแล้วให้คุณแม่เลย
อันนี้
ให้คุณแม่เดี๋ยวน้องก็ได้กินนมหมอม
เพิ่งน้องเพิ่งตื่นนะครับน้องเพิ่งตื่น
น้องเพิ่งตื่นน้องก็ไม่น่าอะไรถึงล่าเริง
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มิ่ง อะไรลูก อะไรคะ
หมดแล้ว
อะไรคะ
เอาไว้ให้พ่อหนูมาป้อนนะ
อะไรคะ
นี
อะไรลูก
่
กลับไปหาพี่เหรียญไหม ฮะ ไปเล่นไหมไปเล่นไหมที่นู่นเพื่อนเยอะนะจะบอกให้ไปเปล่า
<laughs> มีเด็กแก๊งเยอะๆเลย เยอะแยะเลย
ไปอยู่กับพี่ดาวไหมพี่ดาวไหมพี่ดาวไหม ฮะ นี่หุ่นเหมือนพี่ดาวเลยหุ่นเหมือนพี่ดาวเลย
นี่
อะไรลูก นี่จำมั่มเลย
นี่นะคะ วันนี้ก็ตามนี้เลยค่ะ มาแวะมาเล่นกับน้องทรายทอง แล้วก็นำค่าขนมนะคะ ค่ากล้วย มามอบให้น้องนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็เราจะขอจบ คลิปแล้วนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด
แล้วก็
Subscribe นะครับให้เราด้วย สำหรับวันนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์หนูด้วยค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ กด Subscribe ช่องพายเหรียญทองแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ